สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เมนูของเราคือปลาทู สด ทอด ผัดพริกสดนะ ไม่ใช่ผัดพริกแกงนะ เป็นผัดพริกสด เราอันดับแรกเราก็เอาไส้ ออก ล้าง แล้วก็บั้งแล้วก็ทอดให้กรอบ ไฟอ่อนนะครับ ทอดออกมาแล้วก็จะ เหลืองกรอบแบบนี้นะ ต้องเหลืองเลยนะ กรอบเลย เอาให้กรอบเลยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับ พริกสดครับ แน่นอน ถ้าผัดพริกสดเราใช้พริกแห้งมันก็คงไม่ได้นะ แล้วก็ต้องเป็นพริกสด เสร็จแล้วตำครับ ออกมาเป็นสภาพนี้ สภาพนี้เลย นะ อันนี้ตำแล้วนะ แล้วก็ อันนี้ ผักชีแห่ถูกแล้ว เมนูนี้ง่ายมากด้วยงบ นิดเดียว ยังไม่ได้คิดเลย เดี๋ยวคิดราคารวมก่อนเดี๋ยวบอก พริกที่เราตำนี่นะ มีกระเทียม มีพริกนะ มีรากผักชี แล้วพริก มีพริก พริก แล้วก็พริก แล้วก็พริก ขั้นตอนทอดปลานะ เราต้องให้กระทะร้อนนะ แล้วก็ใส่น้ำมันนะ ให้ท่วม ทอดด้วยไฟเบานะครับ ขั้นตอนต่อไปนี่ใส่ผงแซบ ใส่หลายแซบหลาย อยากให้เห็นแวบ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 นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมยี่ห้ออะไรเห็นแล้วนะ และที่เราต้องใช้ หลังจากนั้นก็คือ นี่เลยน้ำตาล ตามนี้เลยนะ อีกนิดนึงก็ได้ หลังจากที่เราทำปลา ทอดแล้วเหลืองแล้ว กรอบแล้วนะ เราก็จะเอาปลาขึ้นไปพักไว้ก่อน นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะทำการ เทน้ำมันลงไป เสร็จแล้วก็ใส่ที่เราตำไว้ลงไป พัดลมมันดูด เราจะผัดให้เหลืองเลยนะ ให้หอม เราจะไม่เอาลงไป ผัดกับปลานะ เพราะเดี๋ยวเราจะราดเอา ปลาจะได้กรอบอยู่ตลอดนะครับ ผัดไปผัดไป แล้วเราก็จะเอาขึ้นพักไว้ เมนูนี้นะครับ งบ ห้าสิบบาท ปลาทู หนึ่งไม่ถึงโล แล้วก็พริกสิบบาท เสร็จแล้วพอผัดนะเราก็จะเติมน้ำ เสร็จแล้ว ใส่ น้ำจิ้มไก่ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะ ลงไป เมนูนี้จะออกหวานๆเค็มๆนะครับ หลังจากนั้นนะปรุงรสตามชอบใจเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวน้ำซอสไว้ก่อน ให้มันข้นนิดนึง ชอบรสไหนก็ เติมเลยนะครับ หลักๆแล้วก็จะเป็นหวานเค็ม เรียบร้อย แค่นี้เองง่ายไหมงบห้าสิบบาท ห้าสิบบาทไม่ได้ได้แค่สามตัวนะ เทียบ